อยากเป็นหมวยที่มีกรอบหน้านะคะ ก็คือแนะนำเลยคุณหมอเก่งมากๆนะคะ ที่ HERTITUDE คลินิก สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก่อนหน้านี้ได้พาคุณแม่ค่ะ มาทำสวยแล้วนะคะ คุณแม่ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยใบหน้านะคะ สดใสขึ้นมากเลย พอถึงตาคิวเอิญเอิญก็ตัดสินใจเหมือนเดิมค่ะ ให้ HERTITUDE คลินิกดูแลนะคะ พออายุมากขึ้นเข้า 30 เนี่ยเริ่มชัดเลยค่ะว่าแบบขมับตรงเนี้ยคือหายไปนะคะตอบ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเองเป็นคนที่คางสั้นมากเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้มาเติมความสวยนะคะ คือตอนนี้เป็นคนที่แบบมีกรอบหน้าชัดเป๊ะ อยากเป็นหมวยที่มีกรอบหน้านะคะ ก็คือแนะนำเลยคุณหมอเก่งมากๆนะคะ ที่ HERTITUDE คลินิกค่ะ อันนี้คือยืนยันว่าครั้งเดียวเห็นผลเลยนะคะ แบบนี้